สวัสดีครับเจอกับผม มาสเตอร์คี ซาซ่ากันอีกครั้งครับวันนี้เราสร้างบ้านไปสี่ชั้นนะครับนี่ไอ้พวกธง ของเรา เอาครับ เราได้ทำโครงการเป็นหลายโครงการเลย แต่อันนี้จะสวยกว่านะครับบ้านเราประมาณสี่ชั้นเลย เราสร้างไม้เองแต่คนแกะไอ้แดงเนี่ย แต่ว่าผมไม้ผมไปหาครับจริงๆครับ เรื่องปรับโหมดผมเริ่มชินแล้ว แล้วปรับใหม่ นะครับ เนี่ยเวลาเราจะไปเปลี่ยนหน้าครับ ของแหลก วิดีเนี่ย ไอ้ Perspective ครับเนี่ยมันมีจะคำว่า first person แปลว่าหน้าที่เราจะนุ่ง ส่วนอันนี้ ผมไม่เคยเคยทำ เนี่ยจะเป็นแบบนี้ นี่ครับ นี่จะเป็นข้างหลังครับ นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเครื่องผมมีการกระตุกนิดเดียว ช่วงนี้ผมว่าเล่นมันกระตุกไปเรื่อยๆครับ ก่อนนี้ก่อน เปิด person ก่อน ผมไม่ชอบครับ ถ้าเป็นเหล็กแบบนี้ โอ้ ดีเป็นนะ เป็นในนู้นที่เหรอ ก็ต้องขอไปด้วย ได้ปรับเป็นสวยวู้ นี่ผมไม่ได้โปร ไม้ผมขุดแล้ว โอ้ยสิงเลย เมื่อกี้ผมลืมปรับนะขอโทษด้วย ก็ผมไม่ได้โปรเลย เปลี่ยนนะ ผม ไม่ชอบโปรอ่ะ มันขี้โกงเกิน ไปอ่าเครื่องเล็กแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมดิมลีกกันด้วย ดิมลีกยัง นะครับ เดี๋ยวเราพัดต่อไป สอบว่ามันเรื่อยเปิดขึ้นไป เอาเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งที่เครื่องได้ดีแล้ว นี่ครับเรามากลับกันต่อครับ เครื่องผมเมื่อกี้กระตุกนิดนึงนะ ครับวันนี้ผมได้เล่นคนเดียวครับ จากการที่ทามินไม่ได้เล่นครับ นี่ครับนี่เป็นหน้าที่ของคุณน้องปัดปันเขาสร้างบ้านผมสร้างเองครับ น้องปัดปันวันนี้เออเมื่อตอนนั้นน้องเขาก็เล่นนะก็เริ่มเข้าขากับผมเรื่อยๆตอนนี้ พอเขาเข้าขาผมมันก็อยู่ได้นะเออ ถ้าไม่เข้าขาเนี่ยผมก็ไม่อยากเล่นด้วย ผมชอบเป็นคนที่ อารมณ์แบบ อารมณ์ไม่ดีอ่ะเออแบบเวลาคนอื่นมา ผมจะ แบบไม่เล่นแล้วอ่ะแบบนั้นแหละ บ้านเราก็มี สี่ชั้นนะครับทั้งหมดเดี๋ยวเรา เดี๋ยวครับนี่ชั้นแรกก็มีเตาเผาอยู่สามโต๊ะคราฟอยู่ประมาณ อ่า ไม่มีกล่องนะ อ่านี่ครับเป็นชั้นสองเออ ชั้นสองก็มีเท่านี้ครับ เตียงเตียงสามเตียงอ่า แล้วก็อันนี้ครับ โต๊ะเอ่อเตาเผาสอง แล้วก็โต๊ะคราฟหนึ่ง ไอ้อันนั้นไม่รู้ กล่อง ขอโทษด้วยที่ผมพูดผิดนะ เอาข้างบนเนี่ยแต่ชั้นสามนี้จะเยอะครับนี่ ประมาณสัก หกครับ หกไอ้นี้ผมเตียงประมาณสี่เวลาผมได้เตียงมา หนึ่งอันนะครับแกะมาเพื่อแกะมาเป็นฝูงครับ อยู่นี่เป็นฝูงเลยก็เลยได้เตียงมาเยอะแยะ นี่เป็นก็อันนี้ก็ประมาณแปดนะครับ ผมนี่เป็นคนขยันหาไม้ครับอันนี้ก็ประมาณเดี๋ยวเนี่ยเห็นไหมยังได้ แปดเหมือนกัน อันนี้ประมาณสองอันนี้สองเตาเอ่อเตียงสอง เตาเผาสองอันนี้เตาเผาสองใช่ไหม เตาเผาสอง กล่อง สอง เพราะอะไรครับนี่ผมวางสองอันนะ ถ้าอันเดียวมันจะแยกกัน อ่ะ บ้านก็แนะนำไปเสร็จแล้ว ก็ต่อไปก็คือ โครงการแปลงผักครับ แปลงผักผม กินขุดไปกินหมดแล้วครับ เอ๊ะไม่ไม่หมดครับ นิดเดียวครับ แต่ก็ไม่ได้เอาไปครับ ก็แค่ขุดเล่นๆ แล้วก็ผมก็โมโหครับ เดี๋ยวผมด้วยดาบ ดาบ เหล็กกับเนี่ยขุดครับ นี่ อันนี้ก็ใส่ให้แล้ว ขอบคุณด้วย นี่ครับก็เป็นแปลงผักของผมครับ อันนี้ อาจจะไม่ค่อยสวยแต่ว่าก็ อยู่ได้นะ สวยดี นี่คือ ข้าวครับ โตมาแล้วตอนนี้ ผมก็ มีการ นุ่มมันอ๋อนี่คือธงชาติครับไอ้คนแกะนี่ที่ผมไปทำที่ครีเอทีฟครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมอยากทำธงมา ก็ขออภัยด้วยอ่ะ อันนี้ก็ยังเป็นไม้ อันนี้ครับก็สวยอยู่ ระลึกถึง ในหลวงของเรานะครับ อ่า ต่อไปครับโครงการ อีกหนึ่งโครงการไม่รู้น้องทำจะ ทำเสร็จกันหรือยังอ่าโครงการนี้ครับที่น้อง ทำสร้างไว้โอ้ย ไม่รู้เสร็จหรือยังนะ ไม่ได้มาดูครับโครงการนี้ โครงการนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ต้องขอไปด้วยอ่ะ โอ้โหกว้างขวางถ้าเสร็จเดี๋ยว กันอีกครั้ง ตอนนี้ภาคที่สอง เอาโพสที่เท่าไหร่เนี่ยอ๋อสองครับภาคสอง ที่สองหรือ อี พี ที่สอง อ่าที่สอง นะครับ เดี๋ยว เราจะพูดภาษาอังกฤษกันแล้วก็ เข้าสู่เกมดีมีกันนะครับ นี่ก็เป็นสองเวลา แล้วก็นี่ครับที่ผมรีวิวขึ้นไป อ๋อ ยังมีอีกก็คือสะพานข้ามไปฝั่งนู้น นิดเดียวครับสั้นเห็นหน้าที่ของผมเองครับผมทำหน้าที่ไอ้นี้ครับจากนั้นน้องปันปันสร้างแล้วครับผมสร้างไปครึ่งนึง ผมสร้างประมาณ ราวสองอย่างครึ่งอะครับ เอ สะพานครับเริ่มใหญ่ขึ้นกว่า ส่วนหนึ่งแล้ว ครับแต่ว่า แต่ว่าผมขยายมันใหญ่ขึ้นนะครับเนี่ยมีสองนี่ปกติมันจะมีอันเดียวใช่ไหมตรงนี้ตรงนี้ นะ ก็มัน ผมก็ชอบดีนะครับ นะครับเดี๋ยว เรา ไป เครื่องแรกครับ เอาละครับ ถึงจุดลาผู้ชมกันแล้วครับ ตอนนี้ ก็ถึงเวลา อำลา ว่าอะไรเดี๋ยวลาไปก่อนนะ แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้ครับ โดยเกม Minecraft วันนี้ผมขอทำแค่โปรเซสเดียวนะ ภาคที่สองใช่ไหม ภาคที่สองด้วยผมจะทำให้ถึงสูงสุดภาคที่สิบกันเลย แล้วก็ตอนนี้ผมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมกันด้วย ถึงผมอาจจะมีสมาชิกน้อยก็อย่าลืมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดซับ อย่าลืมกดไลค์กด พูดเป็นภาษาใต้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับ ผมนี่เป็นคนใต้ครับ อะไรนะครับ จังหวัด วี ไอ พี ใจเกม ผมอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ออกมาแล้ว อืมแล้วก็ ผม ครับเป็นเด็กครับไม่ใช่ผู้ใหญ่ครับอ๋อเราขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ